อุปกรณ์ข้อมูลทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ในความศรัทธาแรงศรัทธาแรงกล้าความเชื่อมั่นในตัวเองนี่แหละมันเป็นพลังภายในมันเป็นพลังปราณพลังจักรวาลมันเป็นตัวหนึ่งสามารถที่จะ สร้างเนรมิต อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆได้แต่คือเราไม่เคยได้มีการปลุกพลัง เมื่อเราไม่ได้รับการปลุกพลังคือเราไม่มีศรัทธาในตัวเองอ่ะ มันก็เป็นไปไม่ได้ที่เราจะได้อุปกรณ์ต่างๆจากที่ต่างๆทั้งเงินทองความรู้ปัญญาต่างๆเราไม่สามารถที่จะมีระบบจิตอัจฉริยะได้เลยทุกคนเป็นหนูทดลองหมดแหละ แต่จอยดันเป็นหนูที่รู้ความจริงก่อน จอยรู้แล้วว่า สร้างอะไรต่างๆไม่ได้เลยเพราะว่าจิตเรามันไร้ซึ่งพลัง แล้วถ้าคนไหนเนี่ยเห็นผีเห็นวิญญาณไหนก็กลายเป็นคนพิเศษ มีอภิญญาทั้งๆจริงๆแล้วมันเป็นสภาวะปกติของพวกเราทุกคนบนโลกใบนี้มนุษย์ทุกคน ล้วนแล้วแต่มีสัมผัสที่6ถ้าเราดูใครเราจะก๊อปปี้เขาสังเกตไหมพอคุณเข้าใจแล้วอะ ว่าตาหูจมูกลิ้นกายของพวกคุณอะ เมื่อคุณมองอะไรสแกนอะไรอ่านอะไรฟังอะไรสักพักมันจะเป็นโลกของคุณทำไมคุณดูอะไรฟังอะไรข่าวดีข่าวร้ายต่างๆนานาสักพักมันเป็นเรื่องของคุณ เพราะนั่นคือกระบวนการสร้างเกมซิมมนุษย์ คุณมีร่างกายนี้นะคุณคิดว่าทำไมคุณถึงสร้างคอมพิวเตอร์ให้ฉลาดแม่งเหมือนสมองมนุษย์อ่ะเพราะฉะนั้นสมองมนุษย์คือสมองระบบอัจฉริยะของจักรวาลอยู่แล้ว แล้วข้อมูลทั้งหมดมันอยู่ในนี้ตอนที่ผู้สร้างมาสร้างมาเขาก็เลยสร้างระบบอัจฉริยะเนี่ยฝังเข้ามาในเสื้อตัวนี้มันฝังลงมาในนี้ วิธีการสร้างเกมง่ายมาก ความคิดแล้วก็อารมณ์ โอ้ยแล้วยิ่งถ้าคุณแบบ มีอารมณ์มากโอ้โหตัวนี้แหละเพิ่มพลังสุดๆละทันทีที่คุณคิดคุณจะสร้างสิ่งบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาในมือ ปลั๊กเราเสียบเต็มไปหมดเลยอะแล้วก็เกิดกระบวนการสร้างมันก็เลยช้า โฮโลแกรมในโลกมนุษย์ของเรา เราจึงสำเร็จช้ากว่าคนอื่นจะให้อุปกรณ์คุณไปละ ทีนี้คุณจะเชื่อมอะไรคิดสร้างเงิน คิดไปสิความคิดสร้าง อารมณ์เพิ่มพลังให้กับสิ่งนั้นนั่นคือโลก ที่พวกคุณสร้างอะไรก็ได้ คุณอยู่บนโลกใบนี้คุณจะเอาอะไรก็ได้ เพราะว่าคุณคือสถาปนิก